สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ไขปัญหา เครื่องฮีตทรานเฟอร์ไม่รันเวลาเองนะครับ ปกติก็คือ ตอนนี้ ถ้ากดลงแล้วเวลามันจะรันอัตโนมัติ อันนี้มันมีปัญหานะครับ พอดีผมเปลี่ยนขาใหม่ มันหัก ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ตัวไม่กี่ร้อยครับ ตัวนี้สนใจสอบถามได้ครับ แล้ว ถ้ามันไม่รันอัตโนมัติก็คือปกติก็คือก็กดตัวนี้ ให้มันรันเวลา เวลาก็จะรันไป แต่ ถ้าจะกลับมาใช้ให้มัน ได้เหมือนเดิม เราก็ต้องมาเสียเวลาเจาะ คันน็อตอะไร อันนี้ผม ติดกาว สองหน้าแบบ 3M ไว้นะครับ
เป็นอะไรร้องทำไม
อันนี้ง่ายๆหลักการง่าย
เอาแต่มุกแต่ใจเด้อเจ้าเด้อ
ๆ แม่เหล็ก นี่ครับ
เนี่ยนะมันนี่นะ
ง่ายๆ อันนี้ก็ ติดไว้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็หาพวก กาวหรือ อะไรมายึดมันไว้ แค่นี้ ก็ รันเองอัตโนมัติแล้วครับใช่ไหม สำหรับใครที่มีปัญหาก็ลอง เอาไปทำดูได้ครับ หรือว่า ใครที่เป็นด้ามจับแบบนี้มันหักมันอะไรก็ ซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ หรือว่าจะให้ผม ซื้อที่ผมก็ได้ ลองดูครับ แก้ไขปัญหากันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ